พี่คะ คือว่าหนูเป็นลูกเศรษฐี แล้ว คือว่าหนูจะไม่อยู่บ้านหลายวัน เพราะว่าต้องพาแมวไปหาหมอที่ต่างประเทศ แล้ว หนูขอฝากบ้านกับพี่นะคะ อ๋อ เรื่องฝากบ้านไม่มีปัญหา เดี๋ยวพี่ดูแลให้ โอ้โห ทุกคน นี่คือบ้านของมหาเศรษฐีสาว นี่เธอเป็นใครน่ะ เอ่อ คือว่าหนูคือคนดูแลค่ะ ฝากด้วยละกันนะ มีคนมาทักด้วยทุกคน เอาละค่ะทุกคน เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าที่บ้านหรูหราแห่งนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วมีความลับอะไรอีกหรือเปล่า พอเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ พี่ก็รู้สึกได้เลยว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่ว่างเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห จะถูหมดไหมล่ะวันเนี้ย จริงๆน่าจะมีเออโรบอททำความสะอาดนะ <laughs> คือบ้านมันหลังใหญ่มากเลยทุกคน โอ้นี่คือโต๊ะทานอาหาร อันนี้ไฟเปิดปิด แต่ที่แปลกใจนะทุกคน คือแบบว่าทำไมภาพวาดในบ้านหลังเนี้ย มันดูอึมครึมอ่ะ มันดูไม่สดใสเลยนะคะ โอ้ย บ้านคนรวยก็แบบนี้แหละ ยิ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีอีก อ๋อ สวัสดีคุณแม่บ้านคนใหม่ ฉันคือนายร้อยปีห้า โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว้าว เท่สุดๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลบ้านให้ค่ะเจ้านาย เออพี่ครับจริงๆแล้วผมเป็น เอฟ ซี ของพี่ ขอบคุณนะคะน้อง เอฟ ซี โอเค เดี๋ยวพี่ขอทำหน้าที่ของพี่ก่อนละกันนะ เออพี่จะทำอะไรอะครับ อันดับแรกพี่จะต้องถูฝุ่น ดูดฝุ่น โอ้ยจะถูหรือจะดูด พี่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของพี่อะนะ โอ้โห ทุกคนคือโซฟาอย่างใหญ่เลยนะคะทุกคน และตรงนี้ก็ทีวีจอบิ๊กบึ้มมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้คือรวยมากๆเลยอะโอ้ ทุกคนคิดว่าบ้านหลังนี้ต้องอยู่กันกี่คนคะ อยู่กันสองคน เออถ้าสองคนพี่ว่ามันก็ดูแบบว่า อืม น้อยไปนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันดีกว่า บริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ ตรงชั้นสองตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ที่เราสามารถลงไปว่ายแบบนี้ได้เลยเว้ย <laughs> แล้วคือสระว่ายน้ำนะคะ พี่สังเกตเห็นคือด้านล่างอะทุกคนดูตรงนี้เห็นไหม เรามองเห็นม้าที่น้องจอดเอาไว้ด้วย โอ้ย มันใสอะเนี่ย ถ้าเวลาเราว่ายคนข้างล่างก็เห็นเราดิ ใช่แล้วค่ะทุกคน เวลาที่เราว่ายน้ำนะคะ คนที่อยู่ข้างล่างก็น่าจะเห็นเรานะ ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ก็เป็นห้องนะ โอ้ เป็นห้องนอนค่ะทุกคน มีทีวีจอใหญ่ทุกห้องเลยนะคะ โอ้โห เป็นบ้านที่ใหญ่ใช้ได้เลยนะ แต่ภาพวาดก็ยังแบบดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้นะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยบ้านหลังนี้ว้าพี่ล็อกเดี๋ยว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 ทำไมเมื่อกี้นี้เรานั่งแล้วมันลอยขึ้นอ่ะเฮ้ยผีต้องมีแน่ๆเลยอุ้ยผีหลอกผีหลอกไม่ใช่ภาพมันทะลุ โอเคทุกคน โดยรวมแล้วนะคะพี่ก็คิดว่าบ้านหลังนี้ก็ใหญ่โตใช้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นโซนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็มีแปรงสีฟันให้เราด้วยแล้วก็มี อืมมียาสีฟันไหมโอ้ยแปรงแปรงไปเหอะแปรงสีฟันไฟฟ้าสมัยใหม่ แล้วก็มีหวีนะคะให้เราหวีผมได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนโอ้มันน่าตื่นเต้นตรงไหน และที่สำคัญเลยนะคะบ้านหรูหราก็จะต้องมีห้องน้ำแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนพี่จะเห็นใครบางคนเลยทุกคนเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นเหมือนพี่หรือเปล่า อะไรอยู่ไม่รู้ดิหรือว่าจะตาฝาดไปนะคะ มาดูตรงโซนนี้ดีกว่าค่ะทุกคนเราจะขึ้นไปที่ชั้นชั้นสามแล้วนะ บนชั้นสามมีอะไรมาดูกัน โอ้ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะโซนนี้ก็เป็นห้องน้ำโอเค ห้องน้ำอันนี้ก็เล็กกว่าข้างล่างนะ แต่ว่าห้องนอนนะคะห้องนี้ไม่มีทีวีค่ะทุกคน โอ้ยสงสัยงบหมดน่าจะเป็นห้องนอนสำหรับแขกที่มานะแล้วก็ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนเล็กแต่ว่าใหญ่กว่าห้องเมื่อตะกี้นี้ ถ้าเกิดว่าต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็ปิดหน้าต่างแบบนี้ได้นะทุกคนนะ ไหนออกไปดูด้านนอกดิแต่วิวคือแบบหลักล้านเลยนะ หุยหุยนั่นไงนั่นไงมีคนมาจริงๆนะทุกคนหรือว่าพวกเขาจะมาปล้นบ้านพี่อะโอ้ไม่แน่ใจอะระวังให้ดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเขาขึ้นมาแล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วเราต้องเตรียมอาวุธ เราเป็นผู้ปกป้องบ้านหลังนี้
โอ้ยเดี๋ยวทำบ้านได้คงจะเงินนะ
เฮ้ยอย่าปล้นบ้านหนูเลยนะคะหนูเป็นแค่คนรับใช้ธรรมดา เจ้านาย
โอ้ยสลบไปแล้ว
รีบขนของแล้วก็รีบเผ่นกันเถอะเพื่อน
ขอโทษด้วยนะแต่บ้านเธอมันหลังใหญ่โดนใจเพลงจริงเลย สมบัติในบ้านทั้งหมดขอขนไปก่อนแล้วกันนะ
เออ ไม่นะ ทุกคนพี่ยังไม่ตุยใช่ไหม โอ้โหอยู่ดีๆก็มีโจรมาปล้นบ้านของเราเฉยเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันบอกว่ามันจะขนสมบัติไป พี่หวังว่ามันจะไม่รู้นะว่าตู้เซฟของเราอยู่ตรงไหน นี่นะคะบ้านพี่เนี่ยก็มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้นี่เราจะเจอตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคนเป็นความลับในการซ่อนตู้เซฟเอาไว้อย่างปลอดภัยเงินเราก็อยู่ครบนะเอาเป็นว่าโอเคค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาปล้นบ้านเราแต่เขาก็คงหาตู้เซฟของเราไม่เจอนะ <laughs> ก็ถือว่าเออระบบการรักษาความปลอดภัยของตู้เซฟก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคนและที่สำคัญเลยที่พี่คิดว่ามันเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือนี่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีบ้านก่อน คือพี่สามารถเปลี่ยนสีบ้านได้จริงๆทุกหลังมันก็เปลี่ยนสีบ้านได้นะ เราอยากได้สีแบบไหนอยากได้ตกแต่งแบบไหนนะคะเราก็สามารถเติม prop ได้เลยตามใจแบบนี้ค่ะ นี่ติดแสงแบบนี้เลยนะคะให้เขารู้เลยว่านี่คือบ้านคนรวย โอ้โอเคเราจะติดตั้งบ้านตรงนี้โอเคแล้วก็ติดตรงนี้นะทุกคนนะว้าว ที่พี่บอกว่าความพิเศษของบ้านหลังนี้นะทุกคนนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยนะคะ มันมีเฮลิคอปเตอร์ให้เราเว้ยมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ทุกคนคิดดูต้องรวยขนาดไหนอะ แต่ว่าไปมันก็เหมือนโรงแรมเหมือนกันเนอะ คือบ้านมันหลังใหญ่โตมากเลยทุกคนเอาละค่ะ และนี่ก็คือ การรีวิวบ้าน หรูหราหมาเห่านั่นเอง โอ้โหเห็นเมืองตรงนี้แล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะแต่เอ๊ะเฮลิคอปเตอร์นะทุกคนจริงๆแล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเพียงแค่เรากดตรงเฟืองตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่กดตรงนี้เลยนะคะ นี่กดตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถเลือกนะคะเฉดสีของเฮลิคอปเตอร์ได้เอาเป็นแบบว่าสีดำหรือว่าเป็นแบบทหารลายพรางแบบนี้เป็นหน่วยรักษาพยาบาลหรือว่าเป็นตำรวจอะไรแบบนี้นะทุกคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่ชอบเลยนะและถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็อยากให้พี่รีวิวบ้านแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างใต้คลิปนะทุกคนนะวันนี้พี่ก็ขอตัวนะคะไปขับฮอเล่นก่อนแล้วนะคะทุกคน ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บว่าแต่จะขับไปไหนอะกลับบ้านไปกินขนมแมวเลียได้แล้วหิว